สไนสองกระบอกเปิดตำนานโคตรตะละมัน เอาละครับจังหวะนี้เราก็เหลือหนึ่งหนึ่งครับเรามีสไนสองกระบอกคู่ใจนะครับเราจะชนะปืนชาร์จกับลูกซองเขาได้หรือไม่เฮ้ยจังหวะนี้มีการยิงสวนของทางด้านของฝ่ายศัตรูนะครับแต่ว่าเราตั้งไอวอลทัน แน่นอนว่าปืนของเรานะครับไม่เคยจะกลัวไอวอลแล้วคอมมาเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยชิบหายแล้วครับคอมค้างครับตอนนี้ ทำไงดีขอปั๊มยาก่อนครับตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะฮะเราต้องปิดฉากโดยนัดเดียวนะผมคือนายอำเภอแหลงโกแหลงโกมาแล้วจังหวะไงเขาโดนวงบีบมาหนึ่งนัดสองนัด แตกไอเวน คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายอย่างเช่นคำว่าเหี้ยเหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไปเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ควรได้รับคำแนะนำ โอเคครับก็ก้มกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟรีไฟทุกท่านนะครับเออเฮ้ย นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ cast เกมเล่นลงแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมา cast ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมคิดถึงนะครับแต่ก่อนผมก็ทำคลิปแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่มีคนดูเลยอ้ายอ่ะโอ้ยอ่ะวันนี้นะครับก็จะมาเล่นนะครับให้พี่น้องดูกันนะ จังหวะนี้เราก็หาปืนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเมืองนี้อาจจะลงเยอะมากนะครับเท่าที่เห็นนะครับตอนอยู่บนฟ้านะผมได้บินติ้วๆดูนะครับเพราะว่าผมได้เอาเรดาร์มาโอเคมีวงฟ้านะครับ แสดงว่ามีคนอยู่ในนี้พอสมควรนะฮะอ้าวนั่นไงมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นมือมือมือสกปรกนะครับจะไป ล้วงดากมันนะกันนะฮะเฮ้ย เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวจะ หาคนยิงดีกว่าเออไม่เนาะแถวแถวนี้แหละผมว่าอ่ะหอคอยนี่ต้องมี มีปะไม่มีนะไม่น่าจะมีปะ เฮ้ยจังหวะนี้ได้สไนมาสไน เฮ้ยใครได้บาเรตมาแน่นอนว่าต้องหาบาเรตกระบอกที่สองแน่นอนนะครับที่ผมยิงนี่ก็คือผมไม่ได้ล็อกเป้านะก็เป็นการเล็งเองนะเออเฮ้ย เดี๋ยวรอจังหวะนะครับเขาก็จะน่าจะวิ่งมาโอ้โหมาแล้วมึงไม่ต้องรอละ เอ เค กูโคตรแรงนะครับ skin นี้นะบอกเลยรัวยิ่งกว่าปืน เอ็ม พี สี่สิบ มามา เอ เค รัวเข้าไปครับกูไม่รู้ครับตายไม่ตายหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับก็ สังเกตที่เลือดของเรานะครับเวลาเรายิงได้นะครับ แต่ละตัวนะครับ เลือดของเราก็จะเพิ่มนะครับ เออเป็นไง ตอนนี้สองร้อยยี่สิบแปดละ เห็นปะ เห็นปะ อืม นะ คือตันสุดแค่สองร้อยสามสิบห้านะ ถ้าพี่ใส่อ่า skill ของโอโดตาไดโดโดนะครับ ก็จะเป็นบวกอีกเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าไม่มีตัว โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการวิ่งหาคนมาทั้ง map แล้ว ไปสำรวจสำรวจนู่นสำรวจนี่ แต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับ แต่ว่านี่มีการตอดมา อือหือ จังหวะนี้ต้องโชว์ศักยภาพให้มันรู้สักหน่อยว่าบาเรตมันแรงแค่ไหน <laughs> ไอ้ หัวแตกไปดีทราบ ไปดีกว่านะ เราไปหาคนกันต่อเลยโอ้โห ตอนนี้เราก็สี่คิวกับอีกสิบห้าคนนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะเอาบาเลตสองกระบอกนี้ไปสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่านะ เออนะ โอเคครับ แล้วตอนนี้เรานะครับก็ มาอยู่ท้ายๆวงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนเลยนะครับ เหลือเจ็ดคนนะครับ เมื่อกี้จากสิบกว่าคนนะ ผมก็ได้พยายามวิ่งหาแล้วอะ อืม แต่ว่าเจ็ดคนนี้ขอหมดเลยได้ปะ อืม สิบคนน่ะ สิบเอ็ดคนน่ะ จังหวะนี้มันน่าจะมีการบวกกันอยู่แถวนู้นแน่นอนเลยนะ เพราะว่าลักษณะวงเนี่ยมันบีบมา อ้าว ตรงนั้นมีไอวอลตั้งมีคนอยู่ด้วย เฮ้ย มันทะลุไอวอลลั่นหัวไปอีกหนึ่งเม็ด <laughs> ยิงเวลายิงหัวได้เนี่ยโคตรสะใจอะบอกเลย ไหนครับ อีกไหน ไหน มันน่าจะยิงกับคนที่อยู่อีก ทางนึงนะ เพราะว่ามันตั้งไอวอลแล้วอะ ว่าต้องมีคนแอบมาลอยเราปะเนี่ย ในบ้านน่าจะมีนะครับ ดูแล้วดูจากทรงในวงแล้วนะครับ น่าจะมีคนเข้าไปรอเราแล้วอะนั่นไง มีไอวอลอีกหนึ่งก้อนนะครับ ไม่ใช่หนึ่งก้อนนี่หนึ่งหนึ่งผนังหนึ่งอะไรก็ไม่รู้หนึ่งตั้งเฮ้ย คนมา ปืนปืนขัดลำกล้อง อื้อหือ ดีนะแม่งโดดมาแล้วมันสตันไง แม่งตายแน่ คือบาเลตยิงสองนัดก็คือตายแล้วนะฮะ ถ้า เกาะสามนะ เกาะสามน่าจะสองนัด เกาะสี่น่าจะเยอะหน่อยนะครับ โหมีไอวอลแดงๆตั้งนะครับ น่าจะมีคนหรือเปล่านะ มีมีมี หนึ่งนัด สองนัด เฮ้ย สามนัดตายนะครับ น่าจะมีคนนึงนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะวิ่งชาร์จอีก อ่า คนในไอวอลอีกอันนึงนะ แม่งเดือด เดือดนะครับ เขาว่าเดือดแต่กูไม่เดือดนะครับ กูว่า เพราะว่าเราเป็นมือที่ มือที่สามแล้วกันนะ อืม มีคนอีกปะ มีมีมี นั่นไงว่าแล้วต้องมี มี เฮ้ยมันติดกระทะปะ ติดกระทะ อือหือ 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 ยิงมันอยู่คนเดียวกูอะ อือหือ อือหือ เรียบร้อย <laughs> ถึงแม้ไม่โดนหัวก็อัดตัวไปก่อนละกันนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ เราต้องที่หนึ่งให้ได้แล้วนะ จังหวะนี้นะฮะ เหลือสองคนนะครับ ผมว่าคนนึงมันน่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ อืม นะ แน่นอนอะ นี่คอมเป็นอะไรเนี่ยคอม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 มีปัญหาครับมันดังขึ้นนะครับเพราะว่าผมหันเมาส์ไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ มันดังหนึ่งครั้งแล้วตรงนู้นมีการตั้งไอวอลเกิดขึ้นนะครับมันน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละเดี๋ยวเราพันเห็ดเข้าเลยนะฮะ ในบ้านนี้ไม่แน่มีคนหรือเปล่าผมว่ามันอยู่ในบ้านนะไม่ในบ้านก็หลังไอวอลนู้นแหละ หืมคอมเริ่มแล้วครับ จังหวะนี้ อึ๊บ มีคนยิงด้วยนะครับ มาดีครับจังหวะนี้สไนกับปืนชาร์จมาดิยิงก็ยิงทะลุได้นะปืนขัดลำกล้อง ปืนขัดลำกล้องก็ยิงไปก่อนยิงไปก่อนคุณแม่ขอร้อง อือหือไม่น่าจะทันแล้ววงบีบมาแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ยเราจะตาย พี่น้องเราจะตายเอาไงดี กันไว้ก่อนนะเผื่อเขามีบาเลตนะครับผมก็ไม่กล้า อาจจะเล่นปืนลูดกับบาเลตก็ได้นะแต่ว่าเราจังหวะนี้เราต้องไปแล้วเราลงวงแรงมากคอมก็มีปัญหาดังตึงๆอยู่นั่นแหละ หนึ่งนัดไม่โดนหนึ่งนัด จังหวะนี้หัวเน้นๆ จ้าฮู เบายาที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์น้องๆกดไลค์พี่ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคนเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับใครที่อยากเล่นกับพี่ก็จะทิ้งลิงก์นะครับทักมาเลยครับหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งได้หมดถ้าสดชื่น บ๊ายบาย
Buddy, you're an old man, poor man, pleading with the eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody.